สำหรับคนที่มีงบจำกัดแต่ต้องการ Athlete ขับ 4 เนี่ยคลิปนี้เป็นคำตอบให้กับลูกค้าและนี่คือพี่ใหญ่สุดในบรรดาไททันและนี่คือท็อปสุดนะครับคำว่า Athlete คือท็อปสุดในไททันผมไม่ได้ขายราคานี้นะต้องแจ้งก่อนดำตัดส้มเท่านั้นนะไม่เหมือนไททันรุ่นอื่นๆที่หลังคามันจะเป็นสีครีมหรือสีเบจนั่นแหละนะครับอันนี้หลังคาจะเป็นสีดำให้เฉพาะรุ่น Athlete นะเป็นเบาะหนังผสม Alcantara แล้วก็มีระบบ SOS ก็คือระบบช่วยเหลือฉุกเฉินมันจะมีแอปพลิเคชันของ Mitsu นะครับที่สามารถควบคุมรถคันนี้ได้ทุกอย่างดอกเบี้ยเท่าไหร่ของแถมมีอะไรบ้างทักมาพูดคุยกัน สวัสดีครับผมเซลล์บอสขายรถนะครับวันนี้ผมก็มีรถอีกหนึ่งรุ่นจะมาขายนั่นคือ Mitsubishi All New Triton Athlete ขับ 4 นะฮะผมต้องแจ้งก่อนว่า นี่คือพี่ใหญ่สุดในบรรดาไททันและนี่คือท็อปสุดนะครับคำว่า Athlete คือท็อปสุดในไททันเดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ดูว่าออปชันเนี่ยมันมีอะไรบ้างเคยรีวิวไว้แล้วรอบหนึ่งรอบนี้ผมก็จะมารีวิวให้เหมือนกันนะครับจะมารีวิวในเรื่องของออปชันเครื่องยนต์ภายในภายนอกนะครับที่สำคัญมันคือรถทดลองขับที่เลขไมล์น้อยมาก รถใหม่มากและส่วนลดก็เยอะมากเช่นกันสำหรับคนที่มีงบจำกัดแต่ต้องการ Athlete ขับ 4 เนี่ย คลิปนี้เป็นคำตอบให้กับลูกค้าแหละเดี๋ยวผมพาไปดูกันว่าที่ผมบอกว่ามันท็อปสุดเนี่ยราคาแพงสุดเนี่ยรถคันนี้มันได้อะไรบ้างและเดี๋ยวเราจะไปสรุปโปรโมชั่นท้ายคลิปอีกทีนึงเดี๋ยวเราไปดูที่รถกันเลยดีกว่าครับ ผมขออนุญาตแนะนำรถของผมก่อนนะครับนี่คือ Mitsubishi All New Triton Athlete ขับเคลื่อน4ล้อของเรานั่นเองนะครับราคาของเจ้าตัวจะอยู่ที่ 1,298,000 บาทแต่ผมไม่ได้ขายราคานี้นะต้องแจ้งก่อนเดี๋ยวผมจะไปแจ้งท้ายคลิปอีกทีนึงว่าผมจะขายราคาเท่าไหร่นะครับรอดูคลิปให้จบนะฮะมันจะมีสีขาวสีเทาสีส้มสีดำสีขาวเพิ่ม 10,000 บาทนะครับถ้าสีส้มไม่เพิ่มตังค์สีส้มเนี่ยจริงๆเขาเรียกว่ายามาบุกิออเรนจ์ถ้าเรียกง่ายๆก็คือสีส้มนั่นแหละนะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ด้านหน้ากันเลยดีกว่าว่าออปชันมันมีอะไรบ้างและความปลอดภัยมีอะไรบ้างในส่วนของขุมพลังที่เขาให้มานะครับจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.4 ลิตรนะครับเป็นเครื่องยนต์ Hyper Power นะเป็นตัวเทอร์โบคู่นะมันเลยทำให้มีแรงม้าสูงสุดอยู่ที่204แรงม้านั่นเองนะครับก็อัตราการเร่งเนี่ยไม่เป็นรองใครแน่นอนนะฮะ204แรงม้าเยอะนะอย่างที่ทราบกันดีครับไฟหน้า Daytime Projector ไฟตัดหมอกเป็น LED ทั้งหมดอยู่แล้วนะครับในส่วนของไฟหน้านะครับก็จะมีในเรื่องของเปิดปิดไฟสูงต่ำให้อัตโนมัตินะครับก็คือ Auto High Beam อันนี้คือความปลอดภัยหนึ่งที่เรามีให้แต่ไฟ Daytime ตัวนี้มันจะติดอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็ไฟตัดหมอก LED อันนี้ก็เปิดปิดเองได้นะครับไม่มีออโต้อะไรทั้งสิ้นนะสำหรับไฟตัดหมอกคิ้วตัว T ตรงนี้นะครับจะลมดำๆมาให้ กระจังหน้า honeycomb ขนาดใหญ่นะครับดักอากาศได้ดีระบายความร้อนได้ดีถ้าเป็นรุ่นอัลต้ามันคือสีดำอันนี้คือสีส้มนะครับให้มันรับกับตัวสีรถถ้าเป็นสีขาวตัวนี้ก็คือสีขาวถ้าเป็นสีเทาตัวนี้ก็คือสีเทานะมันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับกระจังหน้าแต่ไอ้รังผึ้งตรงนี้ยังเป็นสีดำด้านๆพลาสติกอย่างดีให้อยู่นะครับกันชนอันนี้จะบึกบึนมากนะครับเนี่ยตรงนี้สีดำ อันนี้ก็จะเป็นสีไทเทเนียมเป็นช่องแบบช่องสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่อย่างเงี้ยให้มันเป็นงานครอบอีกทีหนึ่งนะครับมาจากโรงงานเลยเนี่ยมาจากโรงงานมันสวยนะครับและความปลอดภัยด้านหน้าตรงมีอะไรบ้างมี FCM ครับช่วยเตือนกันชนด้านหน้าตรงพร้อมช่วยชะลอความเร็วเย็นหยุดนิ่งอันนี้มีให้แล้วกล้องมองภาพด้านหน้ามีให้ครับแสดงว่ามันมีกล้องมองภาพรอบคันเซ็นเซอร์นะครับ4จุดด้านหน้าอันนี้มีให้แล้วในส่วนของด้านข้างอุปกรณ์ตกแต่งที่เขาให้มาและความปลอดภัยที่เขาให้มามีอะไรบ้างมาดูกันอุปกรณ์ตกแต่งนะครับชิ้นแรกก็คือคิ้วซุ้มล้อด้านข้างสีดำเงานะครับล้อที่เขาให้มานะครับก็คือสีดำขนาด 18 ไซส์ยางจะอยู่ที่ 265/60 R18 เป็นยาง Bridgestone แต่ปียางเนี่ยผมต้องแจ้งก่อนมันคือสัปดาห์ที่ 44 ปียาง 2023 นะครับเพราะว่ารถคันนี้อย่างที่บอกว่ามันคือรถเมื่อปีที่แล้ว 2024 นะครับยางมันเลยต้องเป็น 2023 อันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับท้ายสัปดาห์ 2023 แล้วนะครับ แต่ดอกยางเนี่ยยังเหลือเยอะอยู่เลยนะหนาปึกเลยในส่วนของระบบความปลอดภัยในเรื่องของเบรกเนี่ยระบบเบรกอัจฉริยะที่เขาให้มาคือระบบป้องกันล้อล็อกขณะเบรกกระทันหันระบบกระจายแรงดันน้ำมันเบรกระบบเสริมแรงเบรกระบบช่วยตัวบนทางลาดชันระบบควบคุมเสถียรภาพตัวรถระบบป้องกันล้อหมุนฟรีหรือป้องกันการลื่นไถลนั่นเองแล้วก็มีในเรื่องของ Active Limited Slip นะครับด้านหน้าเป็นดิสเบรกให้แล้วแต่ด้านหลังยังเป็นดรัมเบรกอยู่นะครับกระจกมองข้างสีดำเงานะครับมีไฟเลี้ยวให้มีกล้องมองภาพรอบคันให้มี Blind Spot Warning ให้ Blind Spot Warning ก็คือระบบช่วยเตือนมุมจุดอับสายตาขณะเปลี่ยนเลนนั่นเองอันนี้เรามีให้แล้วบันไดด้านข้างขนาดใหญ่นะครับแข็งแรง แต่สีตรงนี้ที่ให้มามันคือสีไทเทเนียมนะราวหลังคาขนาดใหญ่สีดำเงาใช้งานได้จริงนะครับสำหรับคนที่ซื้อไปแล้วจะไปใส่ rack หลังคาเนี่ยอันนี้เหมาะมากนะครับมือเปิดสีดำเงานะมีปุ่ม Smart Entry ให้ roll bar นี่สี roll bar roll bar ของแท้จาก Mitsubishi Motor เลยอาจจะเน้นสวยงามไม่ได้เน้นใช้งานถ้าไปเปลี่ยนในเรื่องของ Outlander Hammer อย่างเงี้ยมันยังได้ใช้งานบ้างมันเป็นเหล็กอย่างเดียวเนาะเวลามัดของอะไรเงี้ยผมมองว่าเหมาะมากในส่วนของด้านท้ายนะครับความปลอดภัยมีอะไรบ้างและอุปกรณ์ตกแต่งมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของไฟท้ายนะครับมันเป็นแบบ LED เฉพาะตัว T-Touch ตรงนี้สปอยเลอร์นะครับขนาดใหญ่เอกลักษณ์ของไททันเรานั่นเองนะฮะตรงนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมีไฟเบรกดวงที่3ให้มือเปิดเป็นสีดำเงานะครับมีที่ล็อกฝาท้ายให้มีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับนี่คืออีกหนึ่งความปลอดภัยที่สำคัญมากนะครับสัญลักษณ์ Athlete Clean Diesel สัญลักษณ์ไททันขนาดใหญ่ กันชนท้ายครับสีดำเงา ตกแต่งด้วยสีไทเทเนียมตรงนี้ให้นะครับมีเซ็นเซอร์4จุดให้นะนี่คืออีกหนึ่งความปลอดภัยที่เรามีให้และยังมีอีกหนึ่งความปลอดภัยที่มีให้ก็คือระบบ RCTA ช่วยเตือนขณะถอยหลังออกจากช่องจอดนะครับเพิ่มความสะดวกสบายเพิ่มความปลอดภัยขณะถอยหลังออกจากช่องจอดนะฮะ จุดเด่นของ Athlete เราเนี่ย กระบะ liner ใส่มาให้จากโรงงานเลย เพราะอะไรถึงต้องใส่มาให้จากโรงงาน เพราะมันมี roll bar มา ใส่กระบะ liner ให้แล้ว จากโรงงานไม่ได้มาใส่ที่เรา แล้วก็ใส่ roll bar มาให้จากโรงงานเลยนะครับ นี่คืออีกหนึ่งจุดเด่นของ Athlete นะ เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันเลยดีกว่าว่าออปชันมันมีอะไรบ้างนะครับ และ อุปกรณ์ตกแต่งภายในรถมันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้ก็อยู่ภายในห้องโดยสารแล้วนะครับ ของไอ้เจ้าตัว Athlete เนี่ยแหละ ไอ้ราคา 1,298,000 บาทเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันว่าสิ่งที่เขาให้มาภายในห้องโดยสารเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ที่เห็นชัดๆอยู่แล้วก็คือภายในห้องโดยสารมันจะเป็นสีดำ นะครับดำตัดส้มเท่านั้นนะ ไม่เหมือนไททันรุ่นอื่นๆ ที่หลังคามันจะเป็นสีครีมหรือสีเบจนั่นแหละนะครับ อันนี้หลังคาจะเป็นสีดำพวกคอนโซลพวกอะไรพวกนี้เป็นสีดำหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูออปชันที่เขาให้มากันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ขออนุญาตเริ่มฝั่งผู้ขับขี่ก่อน พวงมาลัยของ Athlete ที่เขาให้มาคือพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ให้เฉพาะรุ่น Athlete นะ นอกนั้นเป็นพวงมาลัย power หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไททันตั้งแต่ตัวเริ่มต้น จนรุ่น Ultra คือพวงมาลัย power หมด มีเฉพาะ Athlete ที่ให้พวงมาลัยไฟฟ้า พวงมาลัยเป็นหุ้มหนังนะครับ3ก้านนะครับ เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ ด้านซ้ายควบคุมในเรื่องของเครื่องเสียงเรือนไมล์ด้านขวาควบคุมในเรื่องของ Adaptive Cruise Control Adaptive Cruise Control ก็คือระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันตามความเร็วคันด้านหน้าตรง Athlete มีให้แล้วนะครับ รับสายได้วางสายได้พวงมาลัยนะครับจะปรับได้ทั้งหมด 4 ทิศทางนะครับ คือลงขึ้น ดึงเข้าดันออก ของผมระดับนี้นะครับ ก็ล็อกไป ที่ปัดน้ำฝนนะครับ ก็ปกติทั่วไปนะครับ มีแบบออโต้ให้ ด้านขวาก็คือควบคุมไฟเลี้ยวนี้เล่นไม่ยาก มีไฟออโต้ให้ เรือนไมล์นะครับ ในส่วนของเรือนไมล์ก็จะเป็นดิจิตอลกึ่งอนาล็อกนะครับ ในเรื่องของมาตราวัดต่างๆ ก็จะให้เป็นเข็มอยู่นะครับ แต่ ในเรื่องของการที่จะบอกตัวเลขต่างๆ เนี่ยกราฟิกสวยมากนะครับ ก็จะให้เป็นในเรื่องของดิจิตอลมาแล้วนะครับ ควบคุมอะไรได้บ้างนะครับ ก็คือดูต่างๆ ได้ดู map ดูแผนที่เนี่ยผ่านมันจะมีแจ้งเตือนแผนที่ตรงนี้ให้ ด้วยนะครับ คือทำงานควบคู่กับหน้าจอ เพราะหน้าจอมันมี map ให้ อีกหนึ่งจุดเด่นของ Athlete นะครับ ก็คือ AYC Active Your Control นะครับ ก็คือระบบควบคุมการเลี้ยวของลูกค้า มันจะทำให้การเลี้ยวของลูกค้าเนี่ยแม่นยำมากขึ้นนะครับ คมมากขึ้น นี่คือการทำงานของ Active Your Control ที่สำคัญเนี่ย Athlete เนี่ย มีระบบแจ้งเตือนลมยางอ่อนด้วยนะฮะ นี่คือจุดเด่นอีกจุดเด่นหนึ่งของ Athlete นะครับ แน่นอนอยู่แล้วนะครับ Athlete คันนี้คือขับเคลื่อน4ล้อ สิ่งที่เขาให้มากับขับเคลื่อน4ล้อคือโหมดการขับขี่ที่เพิ่มเติมเข้ามาให้ด้วยนะครับขับ 2 จะมี normal eco คือถนนปกติทั่วไปนะครับ ก็จะมีโหมดประหยัดน้ำมันกับโหมดปกตินะฮะ แล้วก็ 4H 4H ก็คือ normal gravel snow 4HLC นะครับ จะมีในเรื่องของ normal mud sand แล้วก็ 4LLC ก็จะมีในเรื่องของ normal แล้วก็ rock นะครับ นี่คือ โหมดการขับขี่ที่เสริมให้กับลูกค้าในเรื่องของระบบขับเคลื่อน 2 ล้อและ 4 ล้อเลยนะครับ ก็ทำให้การขับขี่ของลูกค้าเนี่ย มันสนุกมากขึ้นละกันนะฮะ มันปลอดภัยมากขึ้น มันช่วยให้ลูกค้าเนี่ยขับรถได้ดีมากยิ่งขึ้นนะฮะ มีระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันให้ด้วย ในรุ่น Athlete ก็จะมีให้ หน้าจอนะครับ หน้าจอจะเป็นหน้าจอ 8 นิ้วนะครับ มีปุ่มเสริมตรงนี้ให้ ผมมองว่าหน้าจอโคตรชัด กล้องมองภาพชัดแจ๋วนะครับ ปรับลำแสงลดลำแสงได้นะครับ เปลี่ยนคลื่นวิทยุ FM Audio เมนู Map ชัดมากนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์ในการเดินทางสำหรับลูกค้าที่ชอบเดินทางต่างๆนะฮะ คาเมล่ากล้องมองภาพรอบคันชัดจริงนะครับ หลายๆสื่อยังชมเลยว่ากล้องรอบคันของ Triton เนี่ยชัดมากนะครับ ที่สำคัญสามารถรองรับ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้ Bluetooth วิทยุ FM MP3 เนี่ยรองรับหมดแล้วนะครับ ช่องแอร์ต่างๆ มี Max Cool ให้นะครับ แอร์ก็คือการทำงานแยกอิสระซ้ายขวาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็บนเพดานเนี่ยก็จะมีระบบแปรผันความเย็น ก็คือดึงความเย็นจากด้านหน้าส่งไปยังด้านหลังนะครับทำให้ด้านหลังเนี่ยภายในห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยเย็นเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเป็นแบรนด์อื่นเขาจะอยู่ตรงนี้ ตรงคอนโซลกลาง อันนี้อยู่บนหลังคาเลยนะฮะ soft touch นะครับ เก๊ะด้านหน้าเนี่ย soft touch หมดเลย นี่ที่วางแก้วน้ำมีให้เฉพาะรุ่น Athlete นะ นี่วางน้ำให้ดู ใช้งานได้จริงนะครับ มีเฉพาะ Athlete นะครับที่วางแก้วน้ำซื้อตัวเริ่มต้นได้แล้วก็สั่งที่วางแก้วน้ำติดเพิ่มให้ อันนี้เราทำได้อยู่แล้วนะครับทำจนเบื่อแล้วนะฮะเบาะนะครับจะเป็น Alcantara นะครับ เป็นเบาะหนังผสม Alcantara มีตัดลายเป็นแบบว่าลายหกเหลี่ยมเป็นสีส้มนะ ผู้โดยสารตอนหน้ายังไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ ผู้ขับขี่ตอนหน้าเป็นไฟฟ้าให้แล้วนะครับ ทั้งหมด 8 ทิศทางนะครับ เบรกมือยังเป็นเบรกมือก้านอยู่นะครับ ยังไม่ใช่เบรกมือไฟฟ้าอะไรนะครับ ผมมองว่าใช้งานง่ายนะครับ เบรกมือแบบนี้ มีคอนโซลกลางแล้วก็ความปลอดภัยที่เขาให้มาภายในรถเนี่ย ถุงลมนิรภัยครับ 7 ตำแหน่งนะ คู่หน้าครับ เนี่ยด้านหน้าคู่หน้า หัวเข่าผู้ขับขี่ เบาะผู้โดยสารตอนหน้า เบาะผู้ขับขี่ตอนหน้า แล้วก็ม่านนิรภัยทั้งสองฝั่ง รวมกันเป็น 7 ลูกนะครับ นี่คืออีกหนึ่งความปลอดภัยที่เราใส่ให้ แล้วก็มีระบบ SOS ก็คือระบบช่วยเหลือฉุกเฉิน สมมุติว่าเราขับรถเนี่ยเราไปชนที่เกิดอุบัติเหตุหนักๆเนี่ย สัญญาณเนี่ยเขาจะส่งไปหา Mitsubishi Motor ทันทีนะครับ เขาก็จะส่งคนเนี่ยที่อยู่ใกล้เคียง ส่งหน่วยกู้ภัยที่อยู่ใกล้เคียงมาหาลูกค้านะครับ ต้องลงทะเบียนนะ ถ้าออกรถไปแล้วลงทะเบียน มันจะมีแอปพลิเคชันของ Mitsu นะครับ ที่สามารถควบคุมรถคันนี้ได้ทุกอย่าง Athlete เนี่ยสามารถสตาร์ทรถดับรถผ่านแอปพลิเคชันนี้ได้ด้วยนะครับ แอปพลิเคชันนี้ทำอะไรได้มากมาย เปิดปิดไฟได้อะไรได้สั่งสตาร์ทรถดับรถได้ เปิดแอร์ได้ด้วย นี่คือแอปพลิเคชันที่ทำมา support รถ Athlete นะฮะ ตรงคอนโซลกลางก็จะมีที่จุดบุหรี่ให้ Type C Type A ด้านหน้าก็จะมีให้เหมือนกันนะครับ ที่ชาร์จโทรศัพท์ Type C Type A ที่ชาร์จแบต Wireless Charger ให้นะฮะ อย่างดีนะครับ มี Diff Lock ให้ตรงนี้นะครับ อันนี้มีให้หมดแล้ว ในส่วนของกระจกเนี่ย หน้าต่างเนี่ยมีแค่ฝั่งนี้ที่เป็นออโต้นะ ก็คือกดทีเดียวแล้วกระจกเปิดเลย แล้วก็สามารถพับกระจกได้ ปรับกระจกได้จากฝั่งนี้หมดแล้วนะครับ ล็อกกระจก แล้วคันนี้มีเซ็นทรัลล็อกให้นะครับ คือความเร็วเกิน 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นต้นไปเนี่ย เราจะล็อกให้อัตโนมัติทั้งคันนะฮะ อันนี้คืออีกหนึ่งความปลอดภัยที่เรามีให้ ในส่วนเครื่องเสียงลำโพงให้ 6 ลูกด้วยกันนะครับ เสา A 2 ฝั่ง คู่หน้า 2 ฝั่ง แล้วก็ด้านหลัง 2 ฝั่งนะครับ รวมเป็น 6 ลูก อันนี้ก็คือให้มาเยอะแหละ บุหนังและเดินด้ายสีส้ม บุหนังเดินด้ายสีส้มเนี่ยคืออุปกรณ์ตกแต่งที่ตกแต่งภายใน Athlete มือเปิดตรงนี้จะเป็นสีไทเทเนียมทั้งหมดเนี่ย ช่องแอร์สีไทเทเนียม มือเปิดสีไทเทเนียม ก็ประมาณนี้ไม่น่ามีอะไรแล้ว เนี่ยฝั่งผู้ขับขี่ก็มีที่วางแก้วน้ำให้ เพียงพอแล้วนะ ออปชันที่เขาให้มา เดี๋ยวเราไปสรุปโปรโมชั่นที่หน้ารถกันอีกทีหนึ่ง ไปดูกันซิว่ารถคันนี้ผมจะขายราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ นะครับ สิ่งที่ผมจะมาแจ้งท้ายคลิปคือโปรโมชั่นรถคันนี้ราคา 1,298,000 บาท ถ้าสีขาวเพิ่ม 10,000 บาท ถ้าสีส้มเนี่ยมันไม่เพิ่มตังค์ ราคา 1,298,000 บาทถูกต้องไหมครับ ลดไปเลยครับ 180,000 บาท ราคาเหลือ 1,118,000 บาทเท่านั้น ดอกเบี้ยเท่าไหร่ ของแถมมีอะไรบ้าง ทักมาพูดคุยกัน warranty เนี่ย ประกัน warranty เนี่ย มันจะขาดหายไปนะครับ เพราะรถมันลงตั้งแต่วันที่ 1 เดือน 3 ปีที่แล้วก็คือ 2024 นั่นเอง ที่เหลือจากนั้นแหละนะครับ บวกลบคูณหารเข้าไป ก็จะเหลือ warranty เท่านั้น รถใหม่มากนะครับ เลขไมล์อยู่แค่ 146 เท่านั้นนะ ผมอยู่มิตซู บีเอ็นที สำนักงานใหญ่นะครับ กม. 43 ขาเข้ากรุงเทพ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ นัดมาดูรถกันได้ มาดูคันจริงกันได้เนี่ย มันจะจอดอยู่ที่โชว์รูมเนี่ยแหละ ไม่ไปไหนหรอกนะครับ มาดูรถตัวจริงกันได้นะครับ นัดผมล่วงหน้าสัก1วัน เดี๋ยวผมมา standby รอให้ เดี๋ยวมาล้างรถสวยๆให้ดูนะครับ สภาพรถก็คือสวยจริงนะครับ ใหม่กริบเลย ไม่มีอะไรที่เป็นริ้วรอยอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็ประมาณนี้ หากลูกค้าท่านใดที่สนใจและอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ย ผมจะทิ้งช่องทางการติดตามและติดต่อไว้ด้านล่างนี้นะครับ โทรมาพูดคุยกัน ทักมาพูดคุยกันนะครับ ก่อนจากกันไปวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วย ซื้อเพิ่มหรือซื้อใหม่ชอบแบบไหนมาคุยกัน วันนี้ก็ขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ